ผู้มีกุศลในใจ คือผู้ที่มีบุญในใจอย่างหนักแน่น ใครด่าใครว่าติเตียน ก็ไม่เสียใจ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าใจของเขามีบุญเป็นเครื่องอยู่ บุญก็คือชื่อของความสุข แต่ถ้าตรงกันข้ามกับใจที่มีกิเลสเป็นเครื่องอยู่ กิเลสอยู่ในใจของใครแล้ว ก็มีแต่ปั่นจิตปั่นใจให้เดือดร้อนวุ่นวาย กรรมชั่วจากการทำบาปฝ่ายอกุศล ไม่มีใครหน้าไหนที่จะสามารถลบล้างกรรมชั่วของเราได้ ต่อให้กราบไหว้อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ท่านเหล่านั้นมาลบล้างให้เรา มันไม่มีใครลบล้างบาป ลบล้างกรรมให้ใครได้หรอก นอกจากเรารู้ตัวแล้วก็หยุด หยุดทำกรรมนั้นเสีย หยุดการทำกรรมชั่วทั้งปวง หากเมื่อเราตั้งใจมุ่งมั่นทำแต่กรรมดีไปเรื่อยๆ จนว่าใจมันเคยชินกับกรรม